สวัสดีค่ะเพื่อนๆแฟนคลับของครูปูลี่ทุกคน ดูผมเผ้ายุ่งเหยิงนะคะ ไปกินข้าวมาเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ เขาแวะเข้าไป ลายเซ็นแป๊บหนึ่งนะคะครูปูลี่จะบอก3เคล็ดลับ นะคะ3เคล็ดลับ ทำอย่างไรทำคลิปอย่างไรไม่ให้เหนื่อยนะคะ3เคล็ดลับ อันที่1ก็คือเรามี1คลิป แต่ว่าเราลงได้ทั้งคลิปยาวคลิปสั้นนะคะ ก็คือใน Facebook เราสามารถลงได้ทั้งโพสต์นะคะ คลิปสั้น short คลิปสั้นก็คือคลิป reel แล้วก็สามารถเอาไปลงใน YouTube แล้วก็ TikTok เพราะนั้น1คลิปเราลงได้4แพลตฟอร์มนะคะ Facebook Page TikTok แล้วก็ YouTube นะคะ โดยนี่ที่ถ้าเราจะทำเป็นคลิปสั้นเราสามารถตัดต่อได้นะคะ ทั้งในโทรศัพท์ทั้งใน iPad อะไรมันจะมีระบบของเราที่ตัดหน้าตัดหลังทำเป็นสั้นได้ นะคะ แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์หรือทำเสียงเข้าไปได้ เพราะฉะนั้นมันก็มีข้อดีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องทำคลิปเยอะ หมายความว่า1คลิปเราสามารถ adapt ใช้ได้ในหลากหลายอันนะคะ แล้วถ้า1รูปภาพ เรามี1รูปภาพหรือ2รูปภาพเราสามารถทำไปเป็นทั้งวิดีโอ แล้วก็ ทำเป็นเพิ่มเสียงได้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นเคล็ดลับนะเคล็ดลับ3ข้อ อันที่1ก็คือเราสามารถนำคลิปนั้นลงได้ทั้ง4แพลตฟอร์มใน1คลิป 2 เราใส่แฮชแท็กตามกิจกรรมนะกิจกรรมหรือ อะไรเขาเรียกว่าเนื้อหาที่เราลงคลิปมากินข้าวรับประทานทำแกงเห็ดทำอะไรก็ว่าไปนะคะเคล็ดลับข้อที่2ใส่แฮชแท็กให้ตรงกับกิจกรรมหรือเนื้อหานะคะ แล้วก็อันที่3เป็นคลิปธรรมชาติสดใหม่นะคะ ไม่ต้องตัดแต่งไม่ต้องเติมแต่งคือไม่ต้องไปใช้ลูกเล่น หรือว่าใช้เอฟเฟกต์เยอะนะคะแล้วก็ทำไปเป็นคลิปที่เป็นธรรมชาติทำทันทีลงทันทีคือว่า real real คือธรรมชาติ nature ธรรมชาตินะคะ แล้วก็อันที่3เป็นคอนเทนต์นะใส่ความคิดสร้างสรรค์ หรือว่าใส่อะไรลงไปเป็นแนวคิดคอนเทนต์เนี่ยไม่ได้หมายถึงตัวหนังสืออย่างเดียว ความคิดอาจจะเป็นไอเดียความคิดสร้างสรรค์ใส่ความคิด inspiration ที่เป็นแนวความคิดให้กับผู้คน หรือเป็นแรงบันดาลใจหรือเคล็ดลับอะไรบางอย่างนะคะ3ข้อ 1 เราสามารถที่จะทำได้เป็นทั้งคลิป reel คลิปสั้นนะคะ2ใส่แฮชแท็กอันที่3ใส่ไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะคะสร้างสรรค์ในแบบของเรานะคะ3ข้อครูปูลี่ให้เคล็ดลับนี้ไว้นะคะ